พาทุกท่านมาชมถนนพโลชัยครับมื้อนี้ เฮาสิเริ่มจากแยกมุมทุ่งศรีเมือง หม่องอุบลพลาซ่าเนาะพี่น้องเนาะ จุดเริ่มต้นอยู่จุดนี้ครับ ถนนพโลชัย ปลายถนนจะจดอยู่ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลพี่น้องเนาะ ครับ เป็นถนนเส้นบ่ยาวปานใดครับ มารอไฟแดงแป๊บหนึ่งครับผม ถนนเส้นนี้เป็นถนนอุปราชพี่น้อง อุปราช เส้นกลางของเมืองอุบล อุปราชต่อไปด้วย ขึ้นไปทางอำนาจเจริญก็จะไปฮอดปั๊มบางจาก ปั๊มเอสโซเก่าล่ะพี่น้อง ปั๊มบางจาก จะเป็นถนนชยางกูรครับ ยาวไปเลยครับ มาเริ่มต้นไปเลยครับพี่น้อง เลี้ยวซ้ายเข้าถนนพโลชัยครับ ถ้าตรงไปมันสิไปอำนาจเจริญ ไปถนนชยางกูร ด้านซ้ายมือ ข้างหน้าจะเป็นวัดชัยมงคลครับ วัดชัยมงคล ขวามือก็โรงแรมบดินทร์ครับ ช่วงถนนเส้นนี้ก๋วยจั๊บจะ มีก๋วยจั๊บ แล้วก็มีพวกหมูยอนะพี่น้องเนาะ พโลชัย เส้นบ่ยาวปานใดครับ ถนนเส้นนี้ สี่แยกซ้ายมือจะเป็นวิทยาลัยสารพัดช่างนะพี่น้องเนาะ สามแยกตรงนี้ซ้ายมือจะไปบุงกระแทวพี่น้อง ซ้ายมือทางหน้านี่เป็นโรงเรียนเยาวเรศครับ โรงเรียนเยาวเรศศึกษา เส้นนี้บ่ค่อยยาวปานใดครับ น่าจะประมาณกิโลเศษๆ พี่น้อง ตรงนี้สี่แยก สี่แยกซ้ายมือจะไปแจ้งสนิทครับ ตรงไปสิไปเรือนจำกลางอุบลราชธานีครับ ก็สิไปสิ้นสุดอยู่แม่น้ำมูลน้อยครับ สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบล เส้นบ่ยาวครับ เฮามาถ่ายทำคลิปวิดีโอนี่ช่วงเช้าพี่น้อง ก่อน 6 โมงครับ สังเกตเบิ่งไฟถนนยังเปิดอยู่ครับ รถยังบ่ค่อยหลายครับ ช่วง ถ้า 6 โมงครึ่งขึ้นไปรถมันสิติดครับผม ถนนเส้นนี้สิ้นสุดอยู่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดอุบลครับ ซ้ายมือเฮาสิเป็นเรือนจำกลางอุบลเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนั้นจะเป็นสามแยก ถ้าเลี้ยวขวาไป จะไปโรงเรียนเบญ ไปประปาครับ ไปหลังโรงเรียนเบญครับ วัดท่าวังหินครับ ตรงสามแยกตรงนี้ ข้างหน้าเฮาเนี่ยครับ ใกล้สิสิ้นสุดแล้วครับ พาพี่น้องมาชมถนนในตัวเมืองอุบลเนาะพี่น้องก่อนนะครับเนาะ แล้วจึงค่อยขยับออกไป ช่วงนี้เฮาถ่ายทำในเขตเทศบาลนครครับ ไปฮอดเส้นเลี่ยงเมืองครับ จุดสิ้นสุดถนนครับผม สำนักงานประกันสังคม ขวามือจะเป็นวัดท่าวังหินครับผม เอาเลยลงไปหั้นจะเป็นมูลน้อยครับพี่น้อง